มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมรับมือพายุ เตรียมเข้าไทยอีกแล้วค่ะ เรียกได้ว่าโนอึลผ่านไปนะคะ พายุลูกใหม่ก็ส่อเข้าไทยอีกแล้ว คาดการณ์ ยี่สิบแปด กันยายน ไทยเตรียมรับมือพายุลูกใหม่ หลังร่องมรสุมมีกำลังแรงค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ เพจ เฟซบุ๊ก เตือนภัยได้โพสต์ข้อความ คาดการณ์เกี่ยวกับพายุลูกใหม่ ที่จะกระทบกับประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ โดยเนื้อหาประกอบไปด้วย จับตาพายุลูกนี้ เมื่อร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆ บวกกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ซึ่งมีโอกาสพัฒนาเป็นพายุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง รายชื่อพายุที่คาดการณ์ว่าจะได้ใช้ก็คือดอลฟินค่ะ ตั้งโดยฮ่องกงหมายถึงโลมาสีขาว ซึ่งเป็นสัตว์นำโชคของฮ่องกง แกนของพายุนั้นบริเวณจุดศูนย์กลาง คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวเข้าบริเวณทางตอนใต้ของจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ จุดศูนย์กลางเคลื่อนตัวขึ้นตอนบนของประเทศไทยผ่านจังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น ชัยภูมิ จากฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ปริมาณน้ำฝนค่อนข้างที่จะเยอะมาก รัศมีของพายุกินบริเวณกว้างมาก แทบจะทั้งประเทศค่ะ ขอขอบคุณ เตือนภัยพิบัติ วาตภัย ฝนฟ้าพายุ และขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ